นายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมการเตรียมความพร้อม การจัดงานประกวดควายงาม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีคณะกรรมการนำเสนอผลความก้าวหน้าการเตรียมความพร้อมการจัดงาน เพื่อร่วมกันบูรณาการการทำงานร่วมกัน โดยจังหวัดอุดรธานีค่ะได้ร่วมกับกรมปศุสัตว์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย เครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงควายในจังหวัดอุดรธานี โดยกำหนดจัดงานอุดรธานีวิถีคนวิถีควาย มรดกไทย มรดกโลก ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 2 เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีไทย ผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย ให้มีเกษตรกร และผู้สนใจเลี้ยงควายเพิ่มขึ้น เป็นการอนุรักษ์ควายไทยให้เป็นมรดกของคนไทยสืบไปค่ะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายนนี้ ณ พื้นที่สาธารณะห้วยโป่งวัว หมู่ 6 ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานค่ะ ทางจังหวัดพร้อมด้วยเครือข่ายพันธมิตร ได้กำหนดจัดงานวิ่ง วิถีคน วิถีควาย และจัดแถลงข่าวในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ณ บริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ค่ะ